ลางบอกเหตุทำนายฝันแบบนี้แปลว่าคุณกำลังจะมีโชคใหญ่ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะก่อนที่จะไปรับฟังเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและร่วมแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้กันเข้ามาได้นะคะ ลางสังหรณ์หมายถึงลางที่ดลใจทำให้เชื่อว่าอาจจะมีเหตุดีหรือเหตุร้ายเกิดขึ้นความเชื่อเป็นสิทธิส่วนบุคคลล้วนๆไม่มีใครผิดและถูกหลายคนนำไปเสี่ยงโชคหรือหลายคนก็อาจจะมีเคราะห์แตกต่างกันไปความเชื่อโบราณที่ตั้งแต่เล็กจนโตใครเคยได้ยินเรื่องไหนก็มาแชร์ประสบการณ์กันหน่อยนะคะวันนี้เราก็มีลางสังหรณ์ลางบอกเหตุหรือใครต่างเรียกว่าความเชื่อที่คิดว่าเจอแล้วเป็นโชคอย่างบางคนบอกว่าฝันใกล้รุ่งจะเป็นเรื่องจริงบางคนบอกจิ้งจกตกมาตรงหน้าระวังหากกำลังจะออกไปข้างนอกก็ไม่ควรออกไปหรือนกขี้ใส่หัวนั่นแหละคือโชคดีทำนายฝันลางสังหรณ์ฝันเห็นองค์เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระหรือกษัตริย์ การที่เราฝันเห็นเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระหรือฝันเห็นกษัตริย์ราชินีบอกเลยว่าเป็นความฝันที่ดีมากยิ่งหากไม่เคยฝันมาก่อนเลยเชื่อเถอะว่าฝันนั้นจะนำพาโชคลาภก้อนใหญ่มาให้หรือจะนำเกียรติยศชื่อเสียงและเรื่องโชคดีเข้ามาในชีวิตเตรียมซื้อลอตเตอรี่ได้เลย เลขนำโชคได้แก่ แปดสอง แปดสาม แปดแปด แปดเก้า แปดสองเก้า แปดสามเก้า ฝันว่าจับขี้หรือเปื้อนเปรอะของเน่าเสีย คนที่ฝันว่าได้จับขี้ฝันว่ากอดถังอุจจาระหรือฝันว่าจับขี้มีหนอนยั้วเยี้ยสกปรกเปื้อนเปรอะมือล้างเท่าไหร่ก็ล้างไม่ออกด้วยนั้นบ่งบอกว่าเตรียมรับโชครางวัลใหญ่ได้เลยคนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหลายคนก็เคยฝันในทำนองนี้มานักต่อนักแล้ว เลขนำโชคได้แก่ ห้าหก หกเก้า หกหก ฝันเห็นคนแก่ญาติผู้ใหญ่บรรพบุรุษมาบอก คนที่เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหลายคนเคยเล่าว่ามีปู่ย่าตายายมาบอกในฝันให้ซื้อเลขนั้นเลขนี้หรือท่านเหล่านั้นมายืนอยู่หน้าบ้านอาจนั่งมากับรถคันใดคันหนึ่งแล้วนำเลขบ้านเลขรถมาเสี่ยงโชคก็ปรากฏว่าได้รางวัลใหญ่ เลขนำโชคได้แก่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า หนึ่งเก้า แปดแปด แปดเก้า ฝันเห็นโลงศพ อย่าคิดว่าฝันเห็นโลงศพจะเป็นเรื่องร้าย เพราะจากประสบการณ์คนข้างเคียงหลายคน เขาเคยฝันเห็นโลงศพ และตีเป็นเลข โชคดี ถูกหวยรวยทรัพย์มานักต่อนักแล้ว โดยเฉพาะโลงศพมักจะตีเป็นเลขสี่ ดังนั้นใครฝันอย่างนี้อย่าพลาด ลองเสี่ยงโชคดู อาจโชคดี รับทรัพย์เต็มกระเป๋า ใครจะไปรู้ ฝันว่าอุ้มเด็ก อีกหนึ่งลางบอกเหตุก่อนวันหวยออก ที่ว่ากันว่าฝันว่าได้อุ้มเด็กจะถูกหวยรวยไปอีก แถมมีคนที่ฝันแบบนี้แล้วถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอีกด้วย เชื่อกันว่าฝันว่าได้อุ้มเด็กนั้นจะมีโชคลาภทางการเงิน จะมีคนนำโชคลาภหรือสิ่งที่หวังไว้จะประสบความสำเร็จตามใจปรารถนา บอกเลยว่าฝันแบบนี้มีลุ้น นอกจากนี้ยังมีลางบอกเหตุที่ไม่ใช่ความฝันอีกหลายอย่างที่บ่งบอกว่าจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค เช่น ผึ้งมาทำรังที่บ้าน โบราณว่าผึ้งมาทำรังบ้านใครจะได้โชคลาภแก่คนในบ้านนั้น แต่อาจไม่ใช่โชคขนาดใหญ่ เพียงแต่อาจจะถูกหวยหลายงวดติดๆกัน แต่หากขนาดของรังผึ้งใหญ่มากขึ้นเท่าไหร่ แปลได้ว่าโชคลาภความมั่งคั่งก็จะยิ่งมากขึ้นตามไปด้วยอย่างไรก็ตามหากผึ้งมาทำรังทางทิศใต้ของบ้าน ก็อาจจะบอกข่าวว่าจะสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านไปด้วยความชรา หรือหากเกิดเหตุการณ์งูเลื้อยตัดหน้า หรือตัวเงินตัวทองผ่านหน้ารถแบบไม่ทันตั้งตัว นักเสี่ยงโชคจะนำไปตีเลขเด็ด เพราะเชื่อว่ามีความโชคดี คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คนนำลอตเตอรี่มายัดเยียดขายให้ คนที่ไม่ใช่นักเสี่ยงโชค แต่อาจจะซื้อเพราะมีคนขายมาชักชวนให้ซื้อ ประมาณว่าเหลือชุดสุดท้าย หรือตื้อให้ช่วยซื้อ จนจำเป็นต้องซื้อเพื่อตัดความรำคาญ หรือสงสารคนขาย ก็เลยหยิบเลขแบบไม่ตั้งใจ บอกได้เลยว่าส่วนใหญ่มักจะถูกรางวัล อุบัติเหตุก่อนวันหวยออก การเกิดอุบัติเหตุมีเรื่องต้องเจ็บตัวหรือถูกรถชน คนส่วนใหญ่ก็จะพูดว่าฟาดเคราะห์ไป เรื่องร้ายจะกลายเป็นดี หลายคนก็มักนำเหตุการณ์เหล่านี้ไปตีความตามเหตุที่เกิด เช่น เอาเลขรถที่ชนเรา หรือเลขรถเราเอง เลขห้องในโรงพยาบาล มาเสี่ยงโชคเสียเลย และหลายครั้งก็มีโอกาสถูกเลขเด็ดเหล่านั้นเสมอ ไฝแดงขึ้นที่มือ หรือจุดแดงที่นิ้วนาง คนที่มีจุดสีแดงขึ้นที่บริเวณฝ่ามือ หรือบริเวณนิ้วนาง โบราณว่าจะมีโชคลาภเกียรติยศ เข้าประกวดแข่งขันใดๆ เช่นประกวดนางงาม ก็อาจจะชนะเลิศ แต่หากสังเกตก่อนวันหวยออก อาจจะเป็นลางบอกเหตุว่าจะถูกหวยก็เป็นได้ เลขนำโชคได้แก่ หนึ่งเก้า หกหก หกเก้า งูเลื้อยตัดหน้ารถ บางคนอาจไม่ได้คิดอะไร แต่ก็มีหลายคนเช่นเดียวกัน ที่คิดว่างูเลื้อยตัดหน้ารถแล้วจะโชคดี คนโบราณเชื่อว่างูเลื้อยตัดหน้ารถ แสดงว่าจะมีโชคลาภเรื่องเงินทอง และหลายคนมักจะนำเลขรถไปเสี่ยงโชคนั่นเอง มือลอก คันมือ ปัญหานี้เจอบ่อยมาก เรื่องมือลอกหรือคัน บางคนอาจจะคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับโชคลาภแต่อย่างใด แต่หารู้ไหมว่าถ้าอยู่ๆมือเรากลับลอกขึ้นมาหรือคัน คนโบราณเชื่อว่าจะได้โชคก้อนโต โดยเฉพาะฝ่ามือ และหากยิ่งเป็นมือซ้าย แสดงว่ากำลังมีลาภด้านเงินทอง คิ้วขวาตากระตุกจะมีโชค การเขม่นหรืออาการของตากระตุกที่หางตาด้านขวาไม่ว่าจะข้างใด หากใครที่เหมือนรออะไรสักอย่างอยู่ คนโบราณเชื่อว่าจะสมหวัง และหากใครที่ไม่มีเรื่องอะไรในใจ ลองเสี่ยงโชคดู เผื่อจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ ทีนี้เรามาดูสามข้อห้ามทำในวันหวยออก หากอยากถูกหวยกัน เพื่อเป็นการเสริมความมั่นใจว่าวันนี้จะต้องเป็นวันของเรา หนึ่ง ห้ามอารมณ์เสีย ในวันที่เราจะเสี่ยงโชค ควรจะเป็นวันที่อารมณ์ดี เบิกบาน สดชื่น แจ่มใส ไร้สิ่งใดมาทำให้อารมณ์มัวหมอง เพราะเชื่อว่าหากเราอารมณ์เสียจะเป็นการขัดโชคลาภ สอง ห้ามด่า ห้ามแช่ง ถ้าเราพูดจาไม่ดี หรือเราแช่งใคร ระวังสิ่งนั้นจะกลับเข้ามาหาตัว การพูดคำที่ไม่ดี หรือสิ่งที่ไม่ดีออกไป เชื่อว่ามันจะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้าหาตัวเรา ดังนั้นในวันที่หวยออก ควรพูดแต่เรื่องดีๆ ที่จะทำให้เราเฮงๆปังๆ และสาม แต่งตัวดีๆในวันหวยออก ในวันนี้แนะนำให้ใส่เสื้อผ้าที่ทำให้เราดูดี อย่าปล่อยให้หน้าหมองคล้ำ ดูแลตัวเองให้ดี ให้ตัวเรานั้นรู้สึกสดชื่นแจ่มใส เพื่อเป็นการดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดโชคลาภให้เข้าหาตัวเรา ย้ำอีกครั้งว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ แต่จากสามข้อข้างบน หากทำตามแล้วก็เป็นผลดีกับตัวเราทั้งสิ้น แม้อาจจะไม่ใช่เรื่องโชคลาภ แต่อย่างน้อยสิ่งที่ทำไม่ว่าจะเป็นการที่เราอารมณ์ดี พูดดี หรือแต่งตัวดี ก็เป็นผลที่ส่งถึงตัวเราทั้งนั้น ยังไงก็ขอให้วันหวยออก เป็นวันที่ทุกคนจะต้องได้ร้องเฮกันดังๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง หากท่านชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดแชร์ให้กับเพื่อนๆได้มารับฟังกันเยอะๆนะคะ ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ